ดอกเบ้อเร่อเลย อู้ สวยมาก มีดก็ไม่คมเนาะ ดอกงามๆเลยจ้าโอ้ สวยๆเลยค่ะ แต่ ฝนตกใสเนาะ อาจจะดำๆหน่อย
ครับ กับฤดูการเก็บดอกกระเจียวครับผม กับแม่ผึ้งนะครับร้อยแปด Life
วันนี้ว่างบ่คือได้มา
อ่าบ่ว่างครับผม <laughs> เอาแค่สองชั่วโมงพอไหม วันนี้
พอ
น่าจะพอเนาะ
บ่มีเวลาว่างหรอกค่ะ มีลูกค้าแต่ว่า
แต่ว่าวันนี้เรามาแต่เช้าครับมัน
มาแต่เช้าหกโมง
มาแต่เช้า
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาป่า เขากระโดงจ้าที่อ่างเก็บน้ำบ้านโคกตะสิงนะคะ ฝนเริ่มตกแล้วค่ะแม่ผึ้งอยากมาเก็บผักโปรจ้า ดอกกระเจียวเนาะ อ่า ฝนตกแล้ว อาจจะมีงอกนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีเยอะไหม เดี๋ยวเราจะไปสำรวจป่าดีกันค่ะเพื่อนๆ
เต็ม
ทางเข้าที่เดิมยังไม่มีน้ำนะคะ เขาโอ้ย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 ลบ ไปจ้า เข้าป่ากัน โอ้ย เจอ ดอกกระเจียวแดงค่ะ ดอกอ่อนๆสวยๆเลย ฝนตกใส่เมื่อคืนนะคะ ฝนตกสองวันแล้วจ้ะ หนักด้วย ดอกนี้น้อยๆนี่
เอ้ยดอกกระเจียวตัวนี้
เจียวสีแดงอ่อนๆ
อืม
ดอกน้อยๆ นี่ต้องดอก วันนี้ไม่มีเห็นดอกขาวสักดอกเลย นี่ ดอกอ่อนๆสวย
นี่ดอกนี่ได้ป่ะ
ๆมีเท้าอะไรเงี้ย
ที่แก่
ได้อยู่
นี่แล้วนะ เออ
นี่ค่ะ ดูก่อน ยังไม่ได้เอาตะไอใบไม้รองก้นตะกร้า มันไม่แก่ละ เห็นใบไม้ไหม
ไปกันต่อเลยเนาะไป เพิ่งเจออีกแล้ว
ไปข้างหน้าไม่ต้องจอหลายหรอกเห็นบรรยากาศไหม ดอกสวยๆเลยค่ะอ่อนๆเลย ได้หลายดอกแล้วมีแต่ดอกกระเจียวแดง
นี่ไง
นี่ อู้
โคลนต้นไม้
อู้สวยๆเลย อ้านี่ อุ้ยดอกงาม
อืม
อุ้ยดูธรรมชาติ มีแต่ดอกกระเจียวแดง
นี่
นี่นี่นี่ดอกสวยๆเลย
นี่ซอกหินนี่ก็มี
นี่
เออ
<laughs> ดอกอ่อนๆเลย นี่ดอกนึง
อืม โคนต้นไม้ โอ้แต่นี่
อุ้ยดูผักหวาน
โอ้เยอะจังนี่นี่นี่โอ้โหนี่นี่นี่
เดี๋ยว
สี่สามสี่ดอกนี่
อุ้ยผักหวาน
เออฮะ
งามมาสั่น
เนี่ยจิ้มเลยเนี่ยเออ
อืม ดอกสวยๆ
อืม
ดอกสวยๆเลยค่ะ
นั่นข้าง รากไม้
ดอกเจียวแดงก็อร่อยเหมือนกันโอ้น้อยเกิน
อ่า
เดี๋ยวหาใบ ดอกน้อยๆน้อยเถะ สองดอก ดอกงามๆเลยจ้า ปาด ดอกสวยมาก ดอกกระเจียว ดอกน้อยๆกระเจียวขาว ยังไม่ค่อยมีนะวันนี้ ยังไม่ค่อยเห็น
ชอบเกิดตรงที่มีใบไม้นะ
อืม จะไม่พึ่งได้กระเจียวแดงเยอะ ดินก็ติดมีดนะ เพราะว่าฝนตก นี่ ได้อีกหนึ่งแล้วค่ะ
อันนี้กะว่าจะไม่ค่อยมีเพราะว่าไม่มีใบไม้
โอ้มีดอ๋อ บี แอล วาย ซื้อรถเหรอ
แป๊ว เรียบร้อย
เคยผ่านไปแล้วค่ะว่าแต่บ่แม่น
เออ
ดอกอ่อนๆอุ้ยสี่ดอกเลย ดอกน้อยๆสี่ดอก อืม อันนี้ดอกหนึ่ง
นั่นอีกดอกหนึง
ใส่ เออ นี่โอ้ดอกเบ้อเลย อู้ สวยมาก โอ้ยถ้าโล่งๆแบบนี้ก็มองเห็นง่ายสวยๆเลยนี่ มีดก็ไม่คมเนาะ <laughs> นี่ดอกหนึ่งเพื่อนๆ ป่ามีแต่ป่าไฟไหม้นะคะ ดอกงามๆเลยจ้าโอ้ เพื่อนๆเห็นไหม นี่ ดอกสวยๆเลยค่ะแต่ ฝนตกใสเนาะอาจจะดำๆหน่อย
มีดอกนึงเห็น
นี่ โอ้ ดอกสวยนะแต่ ขี้ดิน ฝนตกใส่ ผักติ้วอันนี้กินได้นะขาวๆเนี่ย ยอดไม่แดงแต่กินได้จ้า ถ้าเป็นผักติ้วแดงเขาจะมีรสเปรี้ยวนะคะ
มีดอกกระเจียวหนึ่งดอกนะครับ ดอกสวยเลย
อีกน้ำพริกปลาร้าอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ดอกงามๆเลยค่ะ ว่าจะกลับแล้ว เดินมาก็เห็น อยู่ปากทางออกเลยนะคะ นี่ จะกลับแล้วก็เจออีกแล้ว โห ออกอย่างงามเลย อี พาติโต
อืม
ว้า นี่แหละไอ้ยอดตื้อที่เขานั่งกินเขาอ่ะยอดจังซี่แหละ
อ่อนขนาด เก็บตรงนี้หักตรงนั้น
กินปลา ปลาแดกบองเนาะ ตอนนั้นเรากินกับปลาแดกบองเนาะ
อืม นั่งกินข้าวต้นเลย
ฝนเริ่มตกเดี๋ยวอีกไม่นานคงจะเต็มแล้วก็มีน้ำล้นเนาะ ช่วงเก็บเห็ด คลิปนี้แม่ผึ้งขอตัวลากลับบ้านไปหาน้ำมันต่อจ้าโอกาสหน้าจะพาเพื่อนๆมาเข้าป่าเก็บเห็ดนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบุญส่ง
สวัสดีครับ
ไป